บันทึกรายการค้าในวันที่ แปด มกราได้รับใบสั่งซื้อจากบริษัทกินอะไรดีจำกัด โดยลูกค้าต้องการน้ำตาลไซรัป เจ็ด ลัง ลังละ ห้าร้อย บาท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน สี่ ลัง ลังละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท สำหรับเดือนนี้ทางบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษ คือ ซื้อครบ ห้าพัน บาท ให้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้ามาที่ Smartbiz สามหกหก นะคะ ไปที่ Order to Cash และไปที่รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า กดเพิ่มนะคะ วันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ แปด เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชื่อลูกค้าเลือกไปที่บริษัทกินอะไรดีจำกัด เลื่อนลงมาตรงช่องสินค้านะคะ ไปที่รหัสสินค้า เลือกน้ำตาลไซรัปจำนวน เจ็ด ลัง ราคาต่อหน่วย ห้าร้อย บาทนะคะ กดเพิ่มรายการ เลือกไปที่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน สี่ ลัง ราคาต่อหน่วย ห้าร้อยแปดสิบ บาท เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ในโจทย์บอกว่าให้หากซื้อครบ ห้าพัน บาท ให้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ ก็จะได้ส่วนลดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่วนลดอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสองศูนย์ จะได้เป็นยอดชำระอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท กับอีก แปดสิบ สตางค์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึก เสร็จแล้วกดออกค่ะ